Happy birthday to you ไปเลยของนางครับ ไปลงมาดิ เชิญคุณพ่อคุณแม่อยู่บนเค้กด้วยครับคุณครอบครัวได้ครับทุกคนครับ ยืนล้อมเค้กกันได้เลยนะฮะ เดี๋ยวได้เก็บภาพกันนะครับ
ถ่ายรูป
คุณแม่เชิญครับมามาเชิญ เชิญครอบครัวเลยครับ
เจ็บใจโดนเมีย
Happy birthday to you
ขอบคุณครับ
เป่าเลย
ต่อเลยนะเดี๋ยวต่อไปทางนี้ อธิษฐานก่อน นะครับผมนี่นะครับผมขอให้ ในใจในใจ ก็ ขอให้ผมนะครับผมมีความสุขมากๆเป็นปีที่ดีนะครับผมงานเข้าเยอะๆสุขภาพร่างกายร่ำรวยนะครับผม สุขภาพดีนะครับผมมีเงินใช้ตลอดทั้งปีทำสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนา มีแต่สิ่งดีเข้ามาในชีวิตนะครับผมครอบครัว มีแต่อยู่ดีกินดี แฟนคลับทุกคนที่น่ารักนี่เราเอาอธิษฐานในใจนะครับก็ ขอให้แฟนคลับที่น่ารักทุกคนนะครับก็หวังว่าจะอยู่กับเราไปนานๆนะ ก็ถ้าฟ้ามีตานะก็ขออยากให้เราเกิดมาอีกรอบนึงเจอกันนะครับผม มีความสุขมากๆแล้วกันนะไอ้ไบร์ท โอเคนะนะ ผมครับ สาธุ มีแฟนสวยๆนะ
เอาเลย เย้
ขอบคุณครับ
อ่า เดี๋ยวคุณพ่อ อ่าแล้วต่อไปครับเดี๋ยวขอ
ขอบคุณคร
ขัอเชิญคุณพ่อนะครับป๊าป๊านะครับอวยพรให้ไบรท์หน่อย
บ
อวยพรป๊าทีม้าที
มาจะไม่ดี
เอาให้ม้ารวมเลยครับม้าสองทีเลยครับ
เอามาคนเดียวพอ
ครับ อ่า ม้าด้วยสิ
ครอบครัวเราพูดเก่งทุกคนนะ
รู้สึกดีใจมากนะคะวันนี้ ที่ทุกคน ให้คำอวยพรดีๆกับไว้นะฮะ ถ้าไม่มีทุกคนในวันนี้นะคะคงไม่มีโอกาสดีๆแบบนี้เข้ามานะฮะ ขอให้ทุกคนมีความสุขเหมือนที่ไว้มีความสุขเช่นกันนะคะ
เอ้
โอ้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 ดีดีดี
มีอะไรจะพูด มีอะไรจะพูดกับคุณแม่ไหมครับมาพูดพูดกับมาม่าไหม
เขามีในใจกันอยู่แล้วนี่ ถึงแม้ว่าจะพูดน้อยแต่ความรักมากกว่าครอบครัวอื่นอีก
อ่า
บอกตรง
ครับ
จริงๆบอกตรงๆ ป๊าป้าเหรอ
ป๊าพร้อมไหมครับ มีคน request เยอะมากเลยครับ ให้ป๊าพูดสามคำก็ได้อ่ะ
ช่วยยก
อ่าพูดนิดนึงอ่าปรบมือปรบมือ
ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆครับ
อ่าพูดแล้วนะครับพูดแล้วนะครับถือว่าพอใจนะครับ โอเค เอาบิ๊กด้วยพี่บิ๊กด้วยครับอ่ะ
คือขอบอกว่าที่บ้านนี่เราเกี่ยงกัน อย่าใครพูดใครพูดใครพูดไม่เอาไม่เอาพูดเราพูดหมด
ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับ แล้วก็อยากจะอวยพรให้ไบร์ท เอ่อ น่ารักอย่างนี้ไปนานๆกับแฟนคลับนะครับ แล้วก็ขอให้มีงาน ไหลเข้ามาทุกวันทุกวันครับ
อ่าปรบมือด้วยครับ โอเคต่อไปเป็นการตัดเค้กเนาะ ตัดเค้กดีกว่าโอเคก็เพลงเพลงคลอคลอหน่อยครับ
ใส่แมนยูด้วยอ่ะ โดเรมอน
ตัดเลย
มีไว้ ตาดีตาดีเพื่อนเชียร์ทีมดี
ทีที่แพ้เหรอ โอ้โห ตัดเค้กครับ
อ่านเลยนะ
เมื่อกี้ลืมขอพรให้เขาชนะนะเมื่อกี้
โอ้หล่อ ตัดยังไงอ่ะ
ตามใจชอบเลย
ในชีวิตไม่เคยตัดเค้กเลย
ถ้าเป็นพี่พี่ตัดหัวโดเรมอนก่อนมันไส้ ตัดเลยครับ
ตัดยังไงดี
ต้องการเจ้าสาวไหมครับเจ้าสาว
กลางมีโดเรมอนอยู่อ่ะ
อ๋อไม่ว่าซ้อมตัดเค้กก่อน ตัดเลยยังไงก็ได้ครับ
ตัดแต่ครึ่งหนึ่งเหรอ
อ่าเทียนออก
เอาเทียนออกเนาะ
บังเลยวะ
ใครรักไบร์ทก็เป็นกำลังใจให้แมนยูด้วยนะครับ
เป็นกำลังใจให้แมนยูครับแต่ว่าเพิ่งแพ้มา สองศูนย์ เองนะฮะ
เอาเลยนะตัดเลยนะ
ตัดเลยฮะ ไม่ต้องเกรงครับไม่มีเจ้าสาวนะฮะ ตัดแล้วครับความรู้สึกเหมือนงานแต่งงานเลยนะครับผมว่าตอนนี้คนดูจับจ้องนะฮะสักพักเดี๋ยวเราจะมีโยนดอกไม้อะไรนะ
ตัดแล้ว เอาตาด้วยบังลูก
บังไหมคะ
นี่ไงต่อ ฮะ
เนี่ยสว่างแล้วค่ะ ใช่ค่ะ
ห้าชิ้นเลยเหรอ
เพราะกลางคืนปกติไม่ค่อยสว่างเนี่ยแจ่มแล้วค่ะ
แค่นี้ก่อนนะ ได้ไหมแค่นี้ก่อนนะ ทุกคนเลยนะ สู้ตาย
โอเคอ่ะครับหวังว่าทุกคนจะได้ภาพไปตัดเค้กมาแล้วนะครับ สวยๆงามๆนะครับ เอาเพียงแค่เก็บเป็นภาพเฉยๆครับเดี๋ยวพี่ทีมงานจะตัดต่อให้นะครับ แล้วตอนนี้ครับขอเชิญนะครับตัวแทนของบ้าน บี เอ็น นะครับ มาอวยพรไบรท์สักเล็กน้อยนะครับผมที่เตรียมกันไว้นะครับ ไรครับเดี๋ยว เชิญตรงนี้ก่อนนะ อวยพรเล็กน้อยครับ อ่าเชิญครับ
นี่อ่าเป็นแฟนอ่าป้าต้อยนะครับผม ชื่อลุงมิ้นนะครับ รักกันมากคู่นี้ อ่า
ก็ ต้องขอบคุณป๊าป๊ามาม่าแล้วก็แฟนๆทั้งแฟนของ บ้านไบรท์แล้วก็ บี เอ็ม ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ ยังไงเพราะว่าป้าต้อยเป็น บี เอ็ม ต้องมานะครับ วันนี้ไบรท์เนี่ยก็เป็นต้องบอกว่าเป็นหนุ่มเต็มตัวแล้ว
ครับ
ยี่สิบ นะบรรลุนิติภาวะแล้ว
ครับผม
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจากนี้ไป หนุ่มเต็มตัว ต้องเอ่อมีความมุ่งมั่น นะครับ ไม่ว่าในเรื่องการเรียนและเรื่องของชีวิตต่างๆนะในโอกาสนี้เนี่ย
ครับ
ก็ขอให้พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้โปรดประทานให้ไบรท์เนี่ย มี ความสุขความเจริญ มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง แล้วก็ มี จิตใจที่เข้มแข็ง นะครับคิดสิ่งอื่นใดก็ขอให้สมหวังทุกประการให้มีงานเยอะๆมี มีอนาคตที่ดีต่อไปในอนาคตนะครับ ขอบคุณมาก
ครับ
โอเคขอบคุณมากครับ ตัวแทนจากบ้าน บี เอ็ม ใช่ไหม
ครับ
ครับ ต่อไปขอตัวแทนจากบ้านไบรท์ครับผมขึ้นมา ออกมากล่าวอวยพรไบรท์หน่อยครับ สองท่านเหรอครับ ท่านแรกครับ โอเค เชิญเลยครับ
ปหมอมาเลย
ไม่รู้จัก น่าจะอยู่ในบัลเล่ต์อะค่ะ
เชิญตรงนี้เลยครับ ตรงกลางเลยครับ เอามานี่มามามา
ขอบคุณคุณใหญ่มากนะคะที่ให้ ไว้ใจให้ดิฉันมากล่าวอวยพรให้กับไบรท์นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยแรกๆอ่ะ ป้าไม่ได้เชียร์ไบรท์หรอกรู้ป่ะ คือคือคือดูดู เอ เอฟ มาเนี่ยตั้งแต่หนึ่งมานะคะ
พี่ตุ๊กบังปะ
ดูไปดูมาหลังๆมันหนึ่งฝนตกแล้วมันเลอะเลอะเทอะเทอะพิกลก็เลยไม่ได้ดู มาดูเขาตอนประมาณอายุสี่ สามหรือสี่เอ๊ะเด็กคนนี้ทำไมถึงได้ ร้องเพลงเก่งใช่ไหมก็เลยตั้งแต่นั้นน่ะก็เลย ติดตามหลังหนืดมาจนทุกวันนี้ <laughs> ก็เลยมามาดูนะคะก็ดูตั้งแต่อยู่ที่บ้านแล้วก็เด็กที่ออกมาก็ ต้องบอกว่า performance เนี่ยเยี่ยม นะคะที่อยู่ใน อะไรวง
เลือด
เอ่อไม่ใช่ในใน <laughs> ใช่ในสายเลือดด้วยแล้วก็ในในแวดวงของของเพลงดนตรีอะไรนะฮะก็ได้ดูเรื่อยมา
อ๋อ ครับ
แล้วก็ตลอดเวลาก็มองเห็นความสามารถของไบรท์เนี่ยก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วก็มองดูแล้วก็ สบายใจว่าแน่ใจเลยที่บอกว่าจะให้งานเข้ามาเยอะๆนะคะมีงานเข้ามาเรื่อยๆนะคะถ้าตราบใดที่ไบรท์ยังน่ารักอยู่อย่างนี้นะคะ ก็แน่นอน ได้แน่สิ่งที่หวังและก็ปรารถนานะคะแล้วก็พวกเราก็คงจะช่วยกันแล้วก็สนับสนุนไบรท์ตลอดไปนะคะแล้วก็จะบอกว่าคราวหน้าปีหน้าถ้าจะเลี้ยงวันเกิดอย่ามานอกเมืองอย่างนี้นะ หลงไปหนึ่งชั่วโมงกว่าจะมาถึงเนี่ย รถเป็นลมอยู่ข้างล่างหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย นะก็พยายามมาเพราะว่าหลังๆนี่มาทีไรมีปัญหาด้วยเขาก่อนก็เข้าปิดทาง
ครับ อืม
ที่ไบรท์ที่คู่อ่ะ
อ๋อฮะ
เชื่อไหมป้าเนี่ยนะอายุจะแปดสิบแล้วเนี่ยเดินจากข้าง สะพานลอยอ่ะข้ามวิภาวดีเธอคิดดูสิ
ฮะ อืม
เขาให้ข้ามไปแล้วก็ไปถึงอะไรไม่รู้เหมือนกับในที่ที่ขายผ้านะเยอะเอ๊ะไม่รู้จะไปทางไหนก็ถามเขาไปตลอดทางกว่าจะขึ้นไปถึงเธอ
อืม
แต่ก็คุ้มนะ
นะ
ก็ ก็ อยากได้อะไรที่พูดอยู่งึมงำงึมงำตรงเนี้ยได้แน่นอนป้าการันตีนะไบรท์
ครับขอบคุณมากครับ
โอเค ต่อไปครับ ต่อไปขอเชิญ